ว้าว มาถึงก็เป็นเนื้อเรื่องเลยเนาะ เราเป็นโจรสลัด ตามล่าหาวันพีซ ระหว่างที่พายเรือนั้นเรากลับเจอ เจ้าทะเลตัวน้อย โดนแดดแม่ง เอาไม่ตาย แล้วโตขึ้น โดนไล่แดก แล้วก็มีลิง โดดจ้องแหยง อะไร คืออะไร วิ่งหนีอะไรครับ จระเข้ ไม่มีทางรอดแล้ว เป็นลาวา อ้าว เจอสมบัติ โดนนกวิ่งไล่ ปลาหมึก ตดเหม็น อะไรวะเนี่ย ระดับเพลิง บรรลัยการ แล้วก็โดนทุบเรือ ปลาหมึกจับไป ไม่ใช่ปลาหมึก นกหมึก ก็เรื่องอย่างนั้นแหละ ทีนี้ต้องรับทุกคนเข้าสู่ Don't Starve Shipwrecking ไม่รู้ว่าอ่านถูกป่ะนะ แต่เรามาดูที่สอนเล่นก่อนละกัน น่าจะไม่ยากเนาะ ดูเลยดีกว่า Setting ไม่น่าจะมีอะไรน่ามีปัญหา ลุยเลย อันนี้เราดังไปไหม หรือกำลังดี กำลังดีแล้วแหละ เราเลือกตัวละครได้ไหม Character ว้าว เราเลือกตัวละครได้ด้วยเนาะ The Gentleman Tradition ก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สุดแสนสุภาพ ชื่อวิลเลียมเนาะ เขาจะเก่ง อะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าเราอยากคิดมาก เราเลือกตัวละครสุดน่ารักกันดีกว่า ชอบตัวไหนเราเลือกตัวนั้นไปเลย อันโนนี่คือสุ่ม หรือว่ายังล็อกอยู่ น่าจะยังล็อกอยู่เนาะ ต้องปลดล็อกตัวละครก่อน อันนี้สาวน้อยไม้ขีดไฟ แน่ๆ นักกล้าม เราจะมีสาวสวยหนึ่งคน เอาน้องคนนี้แล้วกัน เหมือนอันนี้ เบอริเวอร์เหรอ เบอริเวอร์ จะไม่ โอ้โห อันนี้น่าจะเล่นยากป่ะ จะไม่ตีเวลาเจออะไรยากๆแล้วก็จะไม่รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย เฮ้ย รู้สึกปลอดภัยเนี่ย comfortable รู้สึกปลอดภัยในที่มืด เราต้องอยู่ที่มืดเนาะ เราก็จะมี เหมือนจะถูกล่าด้วยน้องสาวตัวเอง เอ๊ะ ไม่หรอกมั้ง มีสุ่มไหม อะไรก็ได้แหละ มามามาลุยเลย เรามาลองเล่นกันดีกว่า มาถึงเกาะแล้ว โอ้ น่าจะเป็นเกมน่ารักใสๆ แต่มือที่อยู่ซ้ายขวานี่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่ <laughs> เอ๊ะโหลดนานจัง ฟาดโลกอยู่เนาะ ใต้งู ใต้ปลาฉลาม ข้ามทะเลข้ามมหาสมุทร นานเกินไปแล้วนะ เอางี้ดีกว่า ผมจะนอนสักงีบ ตื่นมาผมคนได้เล่นพอดี <laughs> โอเค นอนสักงีบแล้วกันทุกคน ว้าว รู้สึกเหมือนเกมจะมาแล้ว นี่ เกมมาแล้ว หลังจากรออย่างยาวนาน อยู่ดีๆเราก็ว่าไง เหมือนอยู่ดีเราก็มาอยู่ในเกาะเนาะ แล้วก็มีนกแก้ว คุยกับเรา ทีนี้เราก็ต้องเดิน เอ๊ะ เหมือนเราแตะเราก็จะเดินได้เนาะ นี่ก็เก็บของ นี่คือทำอะไร ความตายจะตามหาเธอ เฮ้ย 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 ร้องเพลงได้ด้วย อะไรวะเนี่ย เก็บ เก็บ มีอะไรก็เก็บ มีอะไรให้เก็บอีกไหมอะ น้องพูดกับใครอะ แล้วของที่อยู่มุมตอนี่ผมหยิบ ไม่ได้อะ นก นก สลับปิ้ง สลับปิ้ง นี่ปู ปู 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 เก็บของ มีอะไรให้เก็บก็เก็บให้หมดเลย เก็บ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  เก็บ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  ไม่รู้เก็บทำไม นี่คืออะไรอะ ความของเหรอ โอ้เป็นครับ อันนี้เหมือนได้ไหมครับเลยปะ ครับของได้ อันนี้ของที่น่าจะจำเป็นเหรอ ที่ขุดไหม แต่เราไม่มีหินเลยอะ ก้อนหินเราจะเอามาจากไหนได้เอ่ย ไม่มีหินนะ แล้วก็จะมี อันนี้คืออะไรไม่รู้ ให้คราฟอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นเชือก เป็นกับดัก มีร่มด้วย นี่คืออะไรอะ เฮ้ย นี่คืออะไรอะ เหมือนสร้างเพื่อมาช่วยเหรอ เป็นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ซึ่งเราไม่ค่อยมีหัวทางนั้นสักเท่าไหร่ นี่คืออะไร ไม่มีอะไร แล้วนี่ล่ะ ไม่กดไม่ได้ เหมือนเราต้องตามหาก้อนหินมากกว่านะ นี่ไงก้อนหิน นู่นไงเก็บก้อนหินได้ไหม ไม่ได้แฮะ อันนี้คือแมปที่เราสำรวจเนาะ นี่ก้อนหิน ตามหาก้อนหินก่อนละกัน เดินไปอะไรเราก็เก็บไปด้วย คืออะไรไม่รู้ ตามหาเฮ้ยนี่ ไม่ได้ นี่คืออะไรฮะ ฟิน ตอนนี้คือแบบ ใกล้มืดแหละ เราควรจุดไฟก่อนเนาะ เหมือนเราจะต่อยอะไรได้สักอย่าง แต่เหมือนตัวเราอยู่ในความมืดได้ใช่ไหม คอมฟอร์ตก็คือรู้สึกปลอดภัยถ้าผมจำไม่ผิด แต่เราต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องการหาอาหาร เราออกจากทะเลไม่ได้ ที่เรารู้ตอนนี้นะ และเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเรามาติดที่นี่ได้ยังไง เฮ้ย เดี๋ยว ฝั่งนู้นมีอะไรแปลกๆ โอ้ เราไปไม่ได้หรอ ถ้าให้ผมเดานะ เราเนี่ยต้องทำเรือ ซึ่งเราต้องใช้ไม้ เพราะงั้นเรามาทำขวานเลยแล้วกัน ทำขวานจะได้ตัดต้นไม้ได้ ปึ๊บ อันนี้ขวานตัดต้นไม้ เรียบร้อย ตัดไม้ ตัด นี่ ตี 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 โอ้ โห ได้ของแล้ว เก็บให้หมดเลย อ๋อ ได้แค่นี้เหรอ ตัดต้นนี้แล้วกัน ต้นไม้ใหญ่ เก็บอะไรมาก็ไม่รู้ ฟัง ฟัน ฟัน ต้นไม้เหรอ ต้นไม้ต้องโดนกระซวก อุ้ย โดนอะไร เฮ้ย เจองู เฮ้ย เจองู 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 สู้มัน สู้มัน โอ้โห เกือบตาย งูมันเดือด งูเดือดจัดเลย ตัวเดียวยังปลอดภัยอยู่นะเนี่ย เกือบแล้วไง ตัดไม้ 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 ถ้าเรากดอย่างนี้ มันจะไวกว่า เจ็บ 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 เก็บของต่อไม่ได้แล้ว นี่คืออะไรอ่ะ ไข่เหรอ ตอนนี้ของเราค่อนข้างเต็ม เพราะฉะนั้นเราคราฟของก่อนละกัน มีโคมไฟอย่างหนึ่ง โอ้ แคมป์ไฟดีกว่าไหม เพื่อความปลอดภัย นี่ เก็บไม่ได้ ตรงนี้มีแคมป์ไฟแล้ว ค่อนข้างดีขึ้น ขาดหญ้าเหรอ ได้ เดี๋ยวเก็บหญ้ามาให้ ได้หญ้ามาแล้ว อ้าว แล้วทีนี้ไข่ก็หายไปแล้ว นี่คือทำอะไร โอ้ ทำ จุดคบเพลิง2อัน เปลืองจัด เก็บได้ไหม เปลืองมากเลยอ่ะ โอ้มืดแล้วมืดแล้ว โอ้ มืดมืดจริง ทีนี้คือเราคราฟอะไรได้มั่งอะ เราควรคราฟอย่างอื่นได้มั่งนะ ไม่งั้นเราจะอยู่ที่นี่ลำบากมาก โอ้มืดแฮะ ไปตัดต้นไม้แถวนี้ดีกว่า โอ้โห โอ้โห ต้นมะพร้าวร่วงลงมาเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ตัดต้นไม้ไป จนกว่าเราจะมีไม้พอเนาะ ปึ๊บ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  เรียบร้อย นี่เรามีความแคมป์ไฟ2อัน ค่อนข้างปลอดภัยนะผมว่า ถ้าโอ้โห จะสู้เหรอ แล้วหนูจะสู้เหรอ หนูจะสู้เหรอจะสู้เหรอจะสู้เหรออุ้ยมันเรียกพวกมันเรียกพวก คือเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิครับ เข้ามาดิครับเข้ามาดิครับก็ไม่ได้กลัวหรอก ก็ไม่ได้กลัวหรอกก็ไม่ได้กลัวหรอก เข้ามาดิเข้ามาดิตัดต้นไม้ตรงนี้ จะสู้เหรอแล้วจะสู้เหรอแล้วจะสู้เหรอมันหัวเข้ามาดิเข้ามาดิ ใส่นัวใส่มือเอ้ย ใส่นัวได้หมดอ่ะใส่มือนัวได้หมดอ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยมันสู้เฮ้ยมันสู้เว้ย มาเที่ยวมาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเป็นอะไร เราเป็นอะไร เราเป็นอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไร มันเหมือนแบบอยู่ดีๆพอ มันมืดเกินไปแล้วเราจะโดนฆ่าเหมือนความมืดมันไล่ฆ่าเราอยู่อะ แต่ว่าประเด็นคือเรามีแคมป์ไฟอยู่นะแคมป์ไฟดับไปเลยอันหนึ่งอะ หรือว่าเลือดเราหมดวะ น่ากลัว โอเค แต่ประเด็นคือตอนเนี้ย เล่นกับเพื่อนได้ปะ คือมันเล่นกับเพื่อนได้ปะเพราะอยากเล่นกับเพื่อนมากมันน่าจะสนุกอะน่าจะช่วยกันได้ดีมาก feedback ส่งกลับไปได้ไหม โอเค คราวหน้าเอาใหม่เจอใหม่คลิปหน้าครับ มันจะเป็นคลิปอะไรต่อไป แต่ตอนนี้คือแบบต้องไปฝึกใหม่แล้วฝีมือต้องไปฝึกเพิ่มอีกเยอะ แค่คืนเดียวยังไม่ผ่านเลยไม่น่าห้าวกับงูเลยแก๊งงูเมื่อกี้ บ๊ายบาย